อ่ะ อันนี้นะน้อง อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิที่จุดเดือด หนูลองทำดูนะ โจทย์ได้บอกว่าจงคำนวณหาจุดเดือดของสารละลายเมื่อไฮโดรคลอริก สิบหก กรัม ละลายในน้ำ เจ็ดร้อย กรัม กำหนดให้ค่าคงที่ของจุดเดือดที่เพิ่มขึ้นของน้ำเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง องศาเซลเซียสต่อโมลา และน้ำหนักโมเลกุลของไฮโดรคลอริกจะเท่ากับ สามสิบหก กรัม ลอง stop คลิปแล้วหนูลองคำนวณเองก่อนนะ อย่าเพิ่งดูเฉลยนะ อ่ะ มาดูวิธีการทำกัน เอ่อ โดยขั้นแรกเราจะต้องหาจำนวนโมลอัน อ่า เราต้องหา หาจำนวนโมล จำนวนโมลของไฮโดรคลอริก ซึ่งหาได้จากน้ำหนัก น้ำหนักของ เอช ซี แอล ก็คือไฮโดรคลอริกหารกับ น้ำหนัก น้ำหนักโมเลกุลของ เอช ซี แอล น้ำหนักของไฮโดรคลอริกเขาให้มาเท่าไหร่ ให้มาที่ สิบหก กรัม น้ำหนักมวลโมเลกุลให้มาเท่าไหร่ สามสิบหก กรัมต่อโมล สิบหก หาร สามสิบหก ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ โมล อ่ะ เราได้จำนวนโมลไฮโดรคลอริกแล้ว ทีนี้เรามาหา มวลของตัวทำละลาย ในหน่วยกิโลกรัม ซึ่งก็คือมวลของตัวทำลายก็คือน้ำ ซึ่งมวลของน้ำให้มาเท่าไหร่ ให้มา เจ็ดร้อย กรัม เจ็ดร้อย กรัม เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากกรัมให้เป็นกิโลกรัม หาร หนึ่งพัน จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อย หารด้วย หนึ่งพัน ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม อ่ะ ทีนี้แทนค่าในสูตร เดลต้า T B เท่ากับ K B เท่ากับ เค บี คูณกับ M เดลต้า T ก็คือ อ่า จุดเดือด จุดเดือดของ สาร ละลาย ลบกับจุดเดือดของ ของน้ำ เพราะว่าน้ำก็คือ ตัวทำละลาย เท่ากับ เค บี คูณ M จุดเดือดของน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา อยู่ที่หนึ่งร้อยองศา เท่ากับ เค บี เค บี ค่าคงที่ของ จุดเดือดที่เพิ่มขึ้นของน้ำเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง องศาต่อโมลแล้ว คูณกับ M ความเข้มข้นเฮ้ย เราลืมหา M มาหา M กันก่อนเนาะ เดี๋ยวใช้ปากกาสีแดง M ก็คือ อ่า ความเข้มข้นของสารละลาย หาได้จากนะ เดี๋ยว พี่ใช้พื้นที่ว่างตรงนี้นะในการหา M เท่ากับ อืม จำนวนโมล จำนวนโมลของ เอช ซี แอล หารด้วยมวลของ มวลของ เอ่อ น้ำ ในหน่วยกิโลกรัม จำนวนมวลของ เอช ซี แอล เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ โมล หารกับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหก สามสี่ โมลต่อ กิโลกรัม หรือ ศูนย์จุด หกสามสี่ M ได้อะอ่าเราได้ค่า m มาแล้ว ค่า m ของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกสามสี่ m m ตัดกับ m เอ่อ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดหกสาม ได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสองสาม องศาเซลเซียส บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ หนึ่งร้อย เพราะว่าพี่ต้องการให้ฝั่งนี้เหลือตัวแปรตัวเดียวก็คือจุดเดือดของสารละลาย ดังนั้นพี่เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายลบหนึ่งร้อยมาอีกฝั่งหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งร้อย ลบอยู่ย้ายมาต้องกลายเป็นบวกหนึ่งร้อย จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดสามสองสาม องศาเซลเซียส เสร็จแล้วครับ แบบฝึกหัดหนึ่งข้อ จึ๊บ หนึ่งข้อยากไหม ไม่ยาก